Daily Cleanser จากธรรมชาติ เคน
เอาละครับและสำหรับคนต่อไปของเราคือน้องน้ำตาล
สวัสดีค่ะ น้ำตาลชลิตาเขินเสน่ห์ค่ะ มีมงค่ะ เซเลบสายไหนเหรอคะ ก็เป็นสายสวยค่ะ ถ้ามีจุดแข็งอะไรก็มีมงกุฎที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลชลิตานะคะ แต่ก่อนที่หนูจะพูด หนูมีวิดีโอให้ดูค่ะ
เฮ้ย มีของว่ะ
อ่าอ่าอะไรอ่ะ
หยุดค่ะ ทุกคนคิดว่าวิดีโอนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ และคำตอบก็คือ ยืนซื้อไอติมค่ะทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
และนี่คือสิ่งที่หนูอ่ะต้องปรับแก้มาตั้งแต่เด็กจนโต ตอนเด็กๆจะโดนรุ่นพี่ตบค่ะ เพราะว่าไปมองหน้า แต่ไม่หนูไม่ได้มองหนูเหม่อเรามีหนทางแก้ โดยหนูใช้วิธีนี้ค่ะ หนูบอกคุณหมอคะ ช่วยฉีดยกมุมปากให้หนูหน่อย เพราะว่าหนูอ่ะอยากหน้ายิ้ม หนูว่ามันจะเป็นวิธีที่แก้ได้ แล้วหนูก็ฉีดค่ะ แต่หน้าเป็นอย่างนี้ ซึ่งตาตายมากค่ะ หน้าตายที่สุดเลย แต่หนูก็เข้าใจนะคะว่าภาพลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ย คือสิ่งที่คนจะเข้ามาหา หรือว่าคนจะมองเรายังไง ซึ่งตัวตาลเองก็พยายามมองตัวเองตลอด แล้วก็พยายามปรับแก้ตัวเองเมื่อรู้ตัวเอง แต่ถ้าใครเจอหนูข้างนอกแล้วหนูทำหน้านิ่ง ตอนนั้นหนูไม่ได้เหวี่ยงนะคะ หนูหน้าเหม่อ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอฝากทุกคนไว้ว่า คนหน้านิ่งไม่ได้แปลว่าหยิ่ง แต่แค่ระบบรอยยิ้มหนูมันทำงานช้าเกินไปค่ะ ฝากน้องน้ำตาลไว้ด้วยนะคะ
เลิศและนี่คือน้องน้ำตาลชลิตานะครับ
น่ารัก จบดีจบดี
เหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับพวกเราอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนเด็กเคยจะโดนตบจริงๆเพราะว่าหน้าเหวี่ยง
เพราะเราเอาจริงๆนะเราสวยด้วยแหละมันก็จะมีคนหมั่นอยู่แล้ว
อันนี้ก็จริง
ซึ่งไอคนที่จะตบหนูคนนั้นน่ะก็คือพี่เองแหละ
มันใช่แล้ว
เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเหรอ
เอออ้าวมาดูกันครับว่าน้องน้ำตาลจะรอดหรือจะร่วงครับป้าและคำตอบครับในรอบนี้น้องน้ำตาล
รอด
รอด
ร่วงครับ ร่วงครับ
ส่งตัวเองมีส่งตัวเองไปนะ
ส่ง
มีบทส่งแล้วก็ลง
มีบทส่ง
ไม่ได้กดให้พี่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่เข้าใจกับการสื่อสารของพี่น้ำตาลว่าเขาจะสื่อสารถึงอะไรค่ะ
มันยากมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบว่า เป็นนักพูด หัวสมองโล่งเลย
เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางเอกตลอดกาลที่อยู่ในใจผมเสมอครับ คุณเชียร์ฑิฆัมพร
สวัสดีค่ะเชียร์เองค่ะ จุดแข็งเหรอคะ เป็นเซเลบสายลื่นไหลค่ะ คือจะให้ทำคอนเทนต์ก็ได้ ให้ขายของก็ไม่ติด ให้สนุกก็โอเค หรือจะให้พูดจาซีเรียสมีสาระก็ย่อมได้ค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเชียร์มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอามาคุยกับทุกคนนะคะ ทุกคนเห็นขวดน้ำนี้ คิดว่ามันเป็นน้ำปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ากินเสร็จแล้วเราทำไงกัน
ทิ้งค่ะ
ทิ้งไป เชียร์จะบอกว่าขวดน้ำขวดหนึ่งเปลี่ยนความคิดเชียร์ไปตลอดชีวิต เพราะเชียร์ไม่ได้ทิ้งมันและเลือกที่จะเก็บขวดและน้ำนั้นไว้เป็นสิบปีค่ะ
ทำไม
คือเชียร์อาจจะเข้าวงการมามีภาพจำว่าเราได้เล่นละครเรื่องแรกเบญจาคีตาความรัก แล้วก็ได้มีความรักดีๆ จากจากแฟนคลับเยอะแยะมากมายนะคะ หรือแม้กระทั่งมีความรักดีๆ จากพระเอกที่เชียร์ก็หลงรักเขาเช่นกัน เฮ้ย เฮ้ย น้ำระพีพัฒน์นั่นเอง เคยมีแฟนคลับมาขอขวดน้ำที่เชียร์กิน เชียร์ก็ไม่เข้าใจว่าเก็บไปทำไม เอาไปแล้วมันมีประโยชน์อะไร จนมาวันหนึ่งค่ะ เชียร์ได้ไปเป็นแฟนคลับวงเกาหลีวงหนึ่งชื่อว่า Girls' Generation รู้ตัวอีกที เชียร์ไปเกาหลี รู้ตัวอีกที เชียร์ไปอยู่หน้าเวที รู้ตัวอีกทีเชียร์กระโดดเก็บมาเอาขวดน้ำนั้นมาเก็บไว้กับตัวเองเป็นสิบสิบปีค่ะ กลับมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าป้าปะเนี่ยเป็นอะไร เชียร์จะบอกว่าการที่เรารักหรือมีความสุขในการทำอะไร แม้มันจะดูบ้าในสายตาคนอื่น ดูไร้สาระในสายตาคนอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไร้ค่าในหัวใจเรานะคะทุกคน บอกอย่างนี้ว่า จะรักอะไรจะชอบอะไรอย่าลืมความสุขเล็ก ๆ ระหว่างทาง บางคนไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ บางคนบอกว่าฉันจะต้องมีบ้านก่อน ฉันจะต้องเรียนให้จบ ฉันจะต้องมีรถก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ถ้าใครอยากจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข พูดไปพร้อมๆกันว่าฉันอนุญาตให้ตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเอง
มี สุข
สุดท้ายแล้วนะคะ น้ำเย็นมันจะทำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นใจ แต่ถ้าคุณกดคะแนนมา มันจะดีต่อใจและชุ่มชื่นหัวใจเชียร์มากๆเลยค่ะ
สุดยอด เชียร์ที่คำพรครับ
แจ๋วอะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เทียบแต่หนูก็ยังสงสัยอยู่ว่า
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อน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 
เฮ้ย
เออ นี่ก็ขวดน้ำมีความหมายด้วย จักรยานเอามาทำไม โอเคเชียร์
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วหลุมเปิด
โอ้
มันรุนแรง
สูงไหมเนี่ย
ฮะ
สูงไหมข้างใน
สูงอ่ะฉันยังกลัวกลัว ฉันยังกลัว
น่ารักอ่ะ
ฉันยังกลัวกลัว
เออนั่งเถอะ มาลุ้นพร้อมกันครับว่าน้องเชียร์จะรอดหรือจะร่วงครับ รอด รอด และ ภารกิจของเชียร์ที่คำพรนะครับผลคือ รอดครับ รอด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 
อุ้ย
กดให้พี่เชียร์ค่ะเพราะรู้สึกว่าเรื่องราวของพี่เชียร์ค่ะมันตรงกับตัวเราด้วยอะค่ะในเรื่องของการที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆในเรื่องของชีวิตประจำวันน่ะค่ะแค่มองสิ่งเล็กๆแล้วมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วอะค่ะ
เรื่องเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ตัวเรา แต่เชียร์รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแรงบันดาลใจกับใครที่ฟังแล้วก็อยากให้เขาได้ทวนไปด้วยว่าเออบางทีความสุขในยุคที่มันแบบทำงานเหนื่อย มันหายากนะ แต่จริงๆมันไม่ได้หายากเลย แค่มองสิ่งบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเหมือนแบบบอกเขาอีกสักครั้ง แล้วก็ relate กลับมาเรื่องของเราแบบนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องเอวหวานปออนบ
สวัสดีครับปออนบครับผม ภารกิจแรกเนี่ยผมจะพยายามเล่าเรื่องของตัวเอง ผมจะเอาการแข่งขันที่ผมได้แข่งมามายัดไปในนี้ แล้วมันผ่านอะไรบ้างแล้วจะทำออกมาให้มันมีทั้งแบบความเป็นตัวเราความสนุกสนาน แล้วก็มีกิมมิคอะไรที่แบบให้คนได้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
นี่ดี
เฮ้ย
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 เฮ้ยมีอุปกรณ์
เฮ้ย
เฮ้ย ต้องเป็นเหรียญรางวัลแน่ๆเลย
ไม่มี
ทุกคนครับช่วยผมปรบมือตามจังหวะได้ไหมครับ สุดยอดครับมา ดีครับ one two one two three เริ่มมาจากประกวดเป็นนักร้องตอนแรกตอนจบคิดว่ามีคนแค่สองแต่ตอนสุดท้ายผมนั้นแทบร้องแต่ก็ผ่านมาได้อีกทีว่าไอ้น้อง
ต่อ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 
ไป ไปไปไปมีบทเพลงหลายล้านล้านวิวแต่ชีวิตมันก็ยังไม่ค่อยจะชิลเต้นแทบตายปวดหลังจนเป็นตะคริวแต่สุดท้ายความฝันนั้นมันก็ปลิดปลิวไปเฮ้เฮ้เฮ้
เก่งว่ะ
เฮ้ ลองบทบาทใหม่ๆกับวงการอาหารฝึกซ้อมฝึกทำแบบผสมผสานสู้จนตายจนชนะอันนี้สุดท้ายผมก็ได้เงินเป็นล้าน ไปเฮ้ เฮ้ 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 คิดว่าแน่คิดว่าผมเจ๋งแน่ๆแต่ชีวิตมันก็ยังไม่ค่อยจะแฟร์มีล้มมีลุกหัวใจแทบแย่แต่ในเวทีนี้ผมไม่แพ้แน่ๆ ทำอะไรต้องรับผิดชอบความฝันของตัวเองครับผม
มีพอบเยอะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือปอนนนะครับ เฮ้ย
อุปกรณ์มีประโยชน์
เออ
พี่พี่ก็ยังงงอยู่ว่า
เอาจักรยานมาทำไมวะเนี่ย
อันนี้ไม่เข้าใจว่าเอาเอาจักรยานมาทำไม
ครับ
ไม่เข้าใจว่าให้คนปรบมือแล้วคนจะกดโหวตตอนไหนอะ
เออ
เอาจริง
ๆ พอเข็มขัดมาอันเดียวอ่ะมันคมแล้วก็ดูเท่กว่าเอาสร้อยมาทั้งพวงอีกอะ
ไม่เป็นไรเราเน้นจำนวน
โอเค
จำนวนเราเน้นจำนวน
เอามาลุ้นพร้อมกันครับว่าพี่ปอนบของเราจะรอดหรือจะร่วงครับมา
รอด รอด รอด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 
และพี่ปอนบ รอดนะครับ
รอดใช่ไหม
รอด
กดให้พี่ปอค่ะ พี่ปอเป็นคนเดียวค่ะที่แต่งรามแล้วก็แรปในรายการแล้วก็เตรียม prop เตรียมอะไรมาซึ่งเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ
ผมไม่ได้กดให้พี่ปอครับ เพราะว่าพี่ปอขอให้ปรบมือแล้วผมก็ลืมกดเลยอะครับแหมแย่เลย
โชว์ครบไปแล้วทั้งสิบคนสิบเรื่องราวช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าใครจะได้คะแนนมากที่สุดสองอันดับแรก